สวัสดีครับท่านผู้ชม มาเปิดคลิปที่บ้านดอนตองเนี่ยนะครับ วันนี้มีนัดถ่ายทำคลิปเกี่ยวกับบ้านนะเป็นบ้านหลังใหญ่เลยแล้วก็ห่างจากตรงนี้นะฮะซึ่งเป็นแหล่งผ้าพื้นเมืองเนี่ยเพียงแค่9 นาทีเองนะแล้วก็ที่เนี่ยจัดงานบ่อยมากเลยเนี่ยนะจะเป็นผ้าพื้นเมือง ผมอยู่ที่ดอนตองนะเนี่ยนะ นี่ ประมาณนี้เนาะสำหรับคุณลูกค้าเนาะเวลาเดินทางมาที่ป่าซางเนี่ยโอ้เรียนเชิญเลย พิมพ์พิกัดไปเลยครับบ้านดอนตองเนี่ยนะ จะเป็นผ้าพื้นเมืองนะ เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นวัดนะครับฝั่งนี้นะวัด เนี่ยยอมแล้วว่าโอ้เสื้อผ้ามีให้เลือกเยอะมากๆเลย เนี่ยนะ เนี่ยดูดิ เยอะมากเลยก็เดี๋ยวผมจะเดินทางไปถ่ายทำคลิปก็เลยมาเก็บภาพ ฝากท่านผู้ชมเนาะเนี่ยนะ สามารถเดินมาชมเสื้อผ้าเนี่ยแถวนี้โอ้เยอะมากเลย เนี่ยนะ แล้วก็จัดงานบ่อยมากๆเลยนะเนี่ยนะที่บางทีเขามารับไปขายตลาดนัดเนี่ยนะเขาก็มารับที่นี่นะเนี่ยนะ ผ้าสวยๆเยอะมากเลย อันนี้น่าจะคล้ายๆแบบผ้ามัดย้อมนะนี่ดูดิโอ้สวยงามเห็นไหมราคาไม่แพงด้วยนะเนี่ยดูดิ เนี่ยนะที่นี่จัดงานบ่อยมากนะครับเนี่ยนะ นี่อันนี้เก็บภาพมาฝากเพื่อนๆนะครับนี่นะก็จะประมาณนี้นะ นี่ เนี่ยนี่ร้านเขายังไม่เปิดเวลาก็มีงานเนี่ยโอ้โหยอมแล้วว่าตรงเนี้ยโอ้ที่จอดรถไม่มีอ่ะเนี่ยนะผมเก็บภาพตัวอย่างมาฝากเพื่อนนะประมาณนี้นะ นี่โอเคเดี๋ยวเราเดินทางไปถ่ายทำคลิปบ้านเนี่ยหลังใหญ่มากเลยนะที่เจ้าของทรัพย์ส่งมาให้ผมดูนะ โอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ดูจากด้านบนผมคิดว่าฝนตกแน่นอนครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมนะครับมาที่ตำบลม่วงน้อยอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนด้านหน้าเป็นถนน2เลนส่วนบ้านที่ผมมานำเสนอนะครับหลังนี้เลย ส่วนตรงนี้เข้าไปในส่วนของเพื่อนบ้านนะครับนี่นะเท่ากับบ้าน ติดกับถนน2ด้านเลยนี่นะ แล้วก็ตรงนี้ด้านหน้านะครับ แล้วก็ในส่วนของบ้านผมหันหลังเข้าบ้าน ด้านหน้า คือทิศตะวันออกนะครับมีเพื่อนบ้านนะครับไม่เปี่ยวนะอันนี้ผมพาท่านผู้ชมเนี่ย มาเปิดคลิป หน้าบ้านเลยนะครับถนน2เลนเนี่ยนะฮะ นี่นะแล้วก็ห่างจากตลาดบ้านแซมห่างจากปั๊มน้ำมันปตทเนี่ยนะครับเพียงแค่5 นาทีนะครับไม่ไกลนะ ถือว่าสะดวกสบายมากๆเลยสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังมองหาบ้านเนี่ยโหเรียนเชิญเลย ในส่วนของ หน้าแปลงที่ดินนะครับความกว้างอยู่ที่32 เมตรนะเนี่ยที่ผมเดินมาเนี่ยนะ32 เมตรส่วนความลึก จากตรงนี้นะฮะ ลึกเข้าไปเนี่ยอยู่ที่18เมตรนะครับเนี่ยนะ แล้วก็ในส่วนของบ้านเดินเข้ามาก็เจอศาลเจ้าที่นะครับแล้วก็บ้านที่เห็นเนี่ยนะฮะเป็นบ้านไม้นะครับ เป็นบ้านโบราณเลยแล้วก็ที่เห็นเป็นเสาโรมันนะครับที่เห็นเนี่ยนะฮะ โอ้โหถือว่าสวยงามมากๆเลยแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นที่จอดรถนะครับ สำหรับคุณลูกค้าที่มีความสนใจหนูเรียนเชิญเลย เสาโรมันด้านหน้าเนี่ยนะครับ5ต้นนี่อีก5ต้นนะครับแล้วก็ที่ยกบ้านขึ้นมาเนี่ย ตรงนี้ก็อีกประมาณ10กว่าต้นนะ ส่วนด้านบน เป็นไม้สักนะครับนี่นะเป็นบ้านไม้โบราณเนี่ยนะฮะ สำหรับท่านผู้ชมที่กำลังมองหาบ้านนะครับในส่วนของบ้านไม้เนี่ยแล้วหลายท่านที่โทรมาหาผมเนี่ยโอ้ถือว่าเยอะมากนะ ไม้เก่าไม้โบราณเนี่ยโหเรียนเชิญเลยนี่นะ ในเนื้อที่ทั้งหมด143ตารางวาเจ้าของทรัพย์เปิดราคาไว้ที่ 1,950,000 นะเดิมเจ้าของทรัพย์ตั้งราคาไว้ที่ 2.2 ล้านนะครับมีการปรับลดราคานะครับ ก็เป็นราคาที่น่าสนใจเลยเนี่ยนะ เนี่ยสวยเลย แล้วก็ในส่วนของเพื่อนบ้านไม่เปี่ยวนะมีเพื่อนบ้านนะครับหลายท่านเนี่ยกลัวจะโดดเดี่ยวไม่มีเพื่อนบ้านที่เนี่ยมีเพื่อนบ้านนะในแหล่งชุมชนนะครับถือว่าเดินทางสะดวกสบายมากๆเลย เนี่ยนะฮะด้านหน้าผมแจ้งแล้วนะหันไปทางทิศตะวันออกนะครับผม นี่นะแล้วก็ในส่วนของ ด้านบนเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปชมในส่วนของด้านบนนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเดินมาในส่วนของด้านล่างนะ นี่เดินขึ้นบันไดมาครับ นี่นะโอ้ถือว่า เป็นบ้านไม้เก่าไม้โบราณอีกหลังหนึ่งที่น่าสนใจเลย ตรงนี้จะเป็นประตูบานเฟียมนะเนี่ยนะมันจะพับอย่างเงี้ยนะฮะ นี่ประตูบานเฟียม นี่ก็จะประมาณนี้เนี่ยนะ นี่เราก็พับไปปุ๊บ เจ้าของทรัพย์มีความประสงค์ที่ต้องการจะขายเนื่องจากว่าเจ้าของทรัพย์ไม่ค่อยได้อยู่นะ ส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ในเมืองลำพูนเป็นหลักนะพิกัดของบ้านหลังนี้อยู่ที่ตำบลม่วงน้อยอำเภอป่าซางนะครับจังหวัดลำพูนนะครับนี่นะที่เห็นเป็นไม้สักนะครับ สวยงามแล้วก็ตรงนี้ ติดมุ้งลวดนะครับนี่นะ ติดมุ้งลวด ด้านบนเนี่ยจะมีห้องนอน3ห้องนะครับนี่นะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องโถงแล้วก็มีการติดตั้งมุ้งลวดทั้งหมดเลย แล้วก็เรา มาชมในส่วนของห้องนอนใหญ่นะครับ 2.9 คูณ 4.9 เมตรนี่นะ มีการติดตั้งแอร์เนี่ยนะฮะด้านบนก็จะเป็นสมาร์ทบอร์ดนะ แล้วก็มีไฟ ซาลาเปา1ดวงนี่นะครับ นี่นะเจ้าของไม่ค่อยได้อยู่นะครับนี่นะมันก็จะรกนิดนึงนะ นี่ก็จะประมาณนี้ เนี่ยนะครับอันนี้ห้องนอนห้องที่1นะครับ ทีนี้เรามาชมในส่วนของห้องนอนห้องที่2 ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องพระนะครับ อันนี้ก็ห้องนอนห้องที่2 2.9 คูณ 2 เมตร เนี่ยนะห้องนี้ก็จะเล็กนิดนึงนะครับ นี่นะ ส่วนฝาตรงนี้ที่ผมสังเกตดูมันจะเป็นไม้อัดนะครับเนี่ยนะด้านบนก็จะเป็นสมาร์ทบอร์ด เนี่ยนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ ทีนี้พอถัดมา ส่วนเฟอร์นิเจอร์เนี่ย ภายในเนี่ยเจ้าของเขาไม่ได้ให้นะที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นตู้ไม้สักนะครับ นี่เดินมาปุ๊บตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะครับ นี่นะ นี่ ในส่วนของห้องนอนห้องที่3 3 คูณ 4 เมตร เนี่ยนะครับแล้วก็มีการติดตั้งมุ้งลวดแล้วนะครับนี่นะเรียบร้อย นี่นะครับ เปิดหน้าต่างตรงนี้ลมโชยเข้ามาโหเรายอมรับว่าเย็นมากเลย นี่นะ เป็นบ้านไม้เก่าไม้โบราณนะครับ เนี่ยฝ้าตรงนี้มันก็จะแตกเนี่ยเขากระมังมาลองตรงนี้มันก็จะแตกนะ เนี่ยฝ้าตรงนี้นะฮะ อันนี้ถัดมา ทีนี้เรามาชมในส่วนของห้องน้ำ เอาห้องน้ำ ขนาด 1.5 คูณ 1.5 เมตรนะครับห้องน้ำนี่นะ มีชักโครกนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับห้องน้ำนะ นี่สำหรับท่านผู้ชมที่มีความสนใจเนี่ยโหเรียนเชิญเลยส่วนหญ้านี่มันจะรกนะทีนี้เจ้าของ ผมแจ้งไปแล้วเดี๋ยวเขาต้องหาคนตัดเพราะช่วงเนี้ย ผู้รับเหมาเนี่ยเขาไปขึ้นลำไยนะก็ไม่มีคนมาตัดอันนี้มันได้ฝนมันก็จะรกนิดนึงนะครับ เนี่ยนะครับโอเคทีนี้เรา เดินเข้ามาในส่วนเฟอร์นิเจอร์เนี่ยผมแจ้งแล้วนะครับเจ้าของก็ไม่ให้นะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของด้านล่าง นี่ ด้านล่างก็จะมีห้องครัวแล้วก็ห้องน้ำนะครับ นี่เดินมาปุ๊บซ้ายมือเป็นห้องครัวนะครับ ในส่วนของห้องครัว 4.5 คูณ 2.5 นะครับ นี่นะครับห้องครัวอันนี้เจ้าของเขาไม่ได้อยู่นะก็ปิดไว้ส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ในเมืองเป็นหลักเลยนะครับ เนี่ยนะตรงนี้ก็จะเป็นพอปแล้วก็มีอ่างล้างจานนะครับในส่วนห้องน้ำเนี่ยไฟไม่ติดนะ ห้องน้ำ 4.2 คูณ 1.8 เมตรครับผมนี่แล้วก็มีการติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับ นี่แล้วก็มีชักโครกตรงนี้ก็จะเป็นอ่างล้างหน้านะ นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับนี่แล้วก็ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ที่เก็บของเนี่ยนะใต้บันไดเนี่ยนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีห้องนอนอีกหนึ่งห้อง ในส่วนของ ห้องนอน 2.9 คูณ 6 เมตรนะครับมันจะมืดนิดนึงนะ ในห้องนอน มีการติดตั้งแอร์แล้วนะครับ1ตัว ด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นฝ้าแขวนหรือฝ้าทีบาร์เนี่ยนะ นี่ แล้วก็กระจกเนี่ยหน้าต่างเนี่ย เป็นกระจกบานเกล็ดนะเนี่ยนะฮะ ขนาด 2.9 คูณ 6 เมตรเนี่ยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ อันนี้ในส่วนของชั้นล่างนะ แล้วก็เดี๋ยวเรา ไปชมในส่วนของด้านหน้า นี่เดินมาก็เป็นในส่วนของ ห้องรับแขกเนี่ยนะฮะซึ่งอยู่ใต้ถุนเนี่ยนะฮะซึ่งยกสูงขึ้นมาตรงนี้ก็จะเป็นเสาโรมันทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะ ส่วนเฟอร์นิเจอร์ตรงนี้ผมถามจากเจ้าของเนี่ยเป็นไม้สักนะครับอันนี้เขาไม่ได้ให้นะ เนี่ยชุดหนึ่งหลายตังค์นะเป็นหมื่นนะครับเนี่ย เอาไปขัดหน่อยแล้วก็ลงแลกเกอร์เนี่ยถือว่าสวยงามมากๆเลยแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นไม้สักนะครับเนี่ยนะเก้าอี้นะครับตู้นี้ก็ไม้สักอันนี้เจ้าของก็ไม่ให้นะ เนี่ยนะฮะ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ความสูงจากพื้นเนี่ยถึงด้านบนเนี่ยอยู่ที่2เมตรนะครับ นี่นะสำหรับคุณลูกค้าที่มีความสนใจหัวเรียนเชิญเลยให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้เป็นในส่วนของด้านล่างนะ แล้วก็ในส่วนของ ด้านหน้าที่ผมแจ้งไปเนี่ยเสาโรมันเนี่ย ฝั่งละ5ต้นถึง5ต้นนะครับอันนี้ก็5ต้นนะแล้วก็ตรงนี้เป็นเสาโรมันซึ่งยกขึ้นมาเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นใต้ถุนบ้านเนี่ยนะครับอันนี้ก็น่าจะ10ต้นได้นะครับ เนี่ยตรงนี้เนี่ยนะ โอ้ถือว่า เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งที่มีความน่าสนใจนะส่วนความสูงจากน้ำทะเลอยู่ที่314เมตรนะครับไม่ท่วมแน่นอนนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่มีความสนใจเรียนเชิญนะครับในเนื้อที่ทั้งหมด143ตารางวาเจ้าของทรัพย์เปิดราคาไว้ที่ 1,950,000 นะครับมีการปรับลดราคาลงมาจาก 2,200,000 นะครับ เดี๋ยวเราชมภาพมุมสูงเพื่อประกอบการตัดสินใจครับผมไปนะครับ